สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนคุยข่าวนะคะ วันนี้อยู่กับดิฉันศิรินทิพย์ ประทุมค่ะ ก็จะมาเจอกับคุณผู้ชมในช่วงเวลาตรงนี้นะคะ ครึ่งชั่วโมงเต็มค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมคนคุยข่าวได้นะคะ ผ่านทาง NBT 11 ภาคกลางตรงนี้นะคะ รวมไปจนถึงช่องทางออนไลน์ PRD หรือว่าใครจะติดตาม YouTube Facebook รวมไปถึง TikTok ก็ได้นะคะ ชื่อคนคุยข่าวเช่นเดียวกันนะคะเป็นภาษาไทยแค่ 3 คำนี้เข้าไปก็จะมีประเด็นต่างๆ ให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะคะ ประเด็นต่างๆที่ว่านี้ก็เป็นสาระสำคัญค่ะ ที่ประชาชนจะได้รับประโยชน์นะคะ แล้วก็มีนโยบายต่างๆของรัฐบาลมาให้ได้ติดตามกันด้วยนะคะ ส่วนประเด็นของวันนี้ที่เราจะมาพูดคุยกันกับคุณผู้ชมค่ะ ก็เป็นในเรื่องของสถานการณ์น้ำแม้ว่าพื้นที่ภาคเหนือในหลายจังหวัดอย่างเชียงรายเชียงใหม่ แล้วก็บางพื้นที่ระดับน้ำลดลงไปบ้างแล้ว บางพื้นที่ยังคงมีระดับน้ำอยู่นะคะ แต่ว่าก็ยังคงต้องติดตามเฝ้าระวังในเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง เพราะว่าเข้าสู่ช่วงฤดูฝนมาได้ไม่นาน ส่วนสถานการณ์น้ำในพื้นที่ล่าสุดในวันนี้เป็นอย่างไรตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ในเรื่องของปริมาณฝนสะสม 24 ชั่วโมงจากการเก็บรวบรวมข้อมูลมานะคะ ทางภาคเหนือที่แพร่ค่ะอยู่ที่ 104 มิลลิเมตรนะคะ ส่วนที่ชัยภูมิค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็อยู่ที่ 79 มิลลิเมตร ส่วนภาคกลางอย่างกรุงเทพมหานครวัดได้ 42 มิลลิเมตร จังหวัดตราดนะคะ ภาคตะวันออกของเราอยู่ที่ 32 มิลลิเมตร แล้วก็เพชรบุรีที่ภาคตะวันตกค่ะ อยู่ที่ 61 มิลลิเมตรนะคะ ส่วนภาคใต้อย่างสงขลาก็ถือว่าไม่น้อยเหมือนกันนะคะ 56 มิลลิเมตร กับปริมาณน้ำฝนสะสมที่มีการเก็บรวบรวมข้อมูลไว้ได้นะคะส่วนสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำทางหน่วยงานก็มีการรวบรวมมาเช่นเดียวกัน โดยปริมาณน้ำรวมนะคะ คิดเป็น 74% ของความจุกักเก็บก็คืออยู่ที่ประมาณ 1,316 ล้านลูกบาศก์เมตร ส่วนปริมาณน้ำใช้กันนะคะก็จะคิดเป็น 61% ของปริมาณน้ำรวมอยู่ที่ 35,130 ล้านลูกบาศก์เมตร อันนี้เป็นสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำทั่วประเทศนะคะที่มีการเก็บรวบรวมมาก็ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจะต้องมีการปล่อยน้ำออกมาบ้างหรือไม่เพื่อรอรับน้ำใหม่ที่กำลังจะมาอันนี้ก็ อยู่ขั้นตอนของการเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องส่วนทางสทนช.ค่ะสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติก็มีการออกประกาศล่าสุดเช่นเดียวกันนะคะในเรื่องของการเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำล้นตลิ่งในห้วงระหว่างวันที่ 30 กันยายนไปจนถึง 3 ตุลาคมก็คือตลอดช่วงอาทิตย์นี้สัปดาห์นี้นะคะเนื่องจากความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีนค่ะที่มีการแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบกับร่องมรสุมพาดผ่านนะคะในส่วนของภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออกก็จะทำให้มีฝนตกหนักบางพื้นที่นะคะ ในส่วนนี้ก็จะต้องเฝ้าระวังกันว่าพื้นที่ไหนที่เคยมีฝนตกหนักบ่อยๆในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนอกจากนี้จะต้องมีการเฝ้าระวังในส่วนของอ่างเก็บน้ำนะคะที่มีปริมาณน้ำมากกว่า 80% น้ำอาจจะล้นเกินความจุกักเก็บของอ่างก็ได้นอกจากนี้ให้มีการเฝ้าระวังในพื้นที่เสี่ยงค่ะเสี่ยงตรงนี้เสี่ยงน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันดินโคลนถล่มนะคะก็ต้องมีการเฝ้าระวังเช่นเดียวกัน ในส่วนของภาคเหนือก็ยังคงเป็นจังหวัดเดิมๆนะคะอย่างเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนตากลำปางพะเยาแพร่น่านพิจิตรสุโขทัยนครสวรรค์รวมไปถึงเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าอีสานเนี่ยนะคะอย่างชัยภูมิเองขอนแก่นเองอุดรธานีสกลนครร้อยเอ็ดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็อุบลราชธานีก็ต้องมีการดูเหมือนกันอย่างภาคตะวันออกก็นครนายกนะคะปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีจันทบุรีแล้วก็ตราด ภาคตะวันตกก็ที่กาญจนบุรีค่ะส่วนภาคใต้ก็จะมีภูเก็ตยะลาแล้วก็นราธิวาสที่ต้องมีการเฝ้าระวังไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอ่างเก็บน้ำก็ดีพื้นที่เสี่ยงน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มน้ำท่วมฉับพลันก็ดีก็จะต้องมีการเฝ้าระวังตามที่สทนช.ได้มีการออกประกาศมาตรงนี้ทั้งนี้ในส่วนของการบริหารจัดการน้ำค่ะท่านภูมิธรรมเวชยชัยท่านรองนายกรัฐมนตรีและท่านยังเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะท่านมีการไปลงพื้นที่ค่ะมีการไปตรวจสอบในเรื่องของสถานการณ์น้ำบริเวณแม่น้ำวังเขื่อนกิ่วลมแล้วก็เขื่อนกิ่วคอหมานะคะดูว่าบริเวณนั้นพื้นที่นั้นเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างจะต้องมีการบริหารจัดการอย่างไรกับพื้นที่นั้นถ้าเกิดว่ามันมีปริมาณฝนลงมาเพิ่มหรือว่ามีน้ำมาเติมเพิ่มประชาชนจะได้รับความเดือดร้อนหรือไม่ นอกจากนี้ยังมีการไปลงพื้นที่ตรวจติดตามสถานการณ์การระบายน้ำในเขื่อนกิ่วคอหมาด้วยนะคะเพื่อดูว่าการระบายน้ำเป็นอย่างไรบ้างจะต้องมีการทำอะไรเพิ่มเติมตรงนั้นหรือเปล่าจะต้องมีการแจ้งเตือนประชาชนหรือเปล่าที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกับเขื่อนกิ่วคอหมานะคะนอกจากนี้ ในเรื่องของการระบายน้ำแล้วการตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงของเขื่อนก็ถือว่ามีความสำคัญเช่นเดียวกันแล้วก็จำเป็นเหมือนกันนะคะพร้อมทั้งการวางมาตรการในการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่อันนี้นะคะเป็นการลงพื้นที่ไปบริหารจัดการน้ำของท่านภูมิธรรมเวชยชัยรวมถึงท่านก็มีการสั่งการนะคะหน่วยที่มีความเกี่ยวข้องนะคะให้ดูแลตรงนี้อย่างดีที่สุดด้วย ส่วนจังหวัดที่ยังมีสถานการณ์น้ำท่วมค่ะก็อย่างที่เชียงรายก็จะมีอำเภอเมืองอำเภอแม่สรวยอำเภอเวียงป่าเป้านะคะแล้วก็แม่ลาวนะคะที่ ยังคงมีสถานการณ์อยู่อย่างเชียงใหม่ก็ที่อำเภอเมืองอำเภอสารภีหางดงสันป่าตองแล้วก็ดอยหล่อค่ะส่วนลำพูนก็จะมีอำเภอเมืองลำพูนนะคะป่าซางบ้านทิทุ่งหัวช้างแม่ทาเวียงหนองล่องแล้วก็บ้านโฮ่งนะคะส่วนที่ลำปางอันนี้เป็นเหนือนะคะก็จะมีเกาะคาแม่พริกสบปราบแล้วก็เถินค่ะส่วนที่แพร่ก็มีอำเภอเมืองลองสูงเม่นเด่นชัยแล้วก็วังชิ้นนะคะส่วนที่น่านก็จะมีนาน้อยนาหมื่นแล้วก็เวียงสาแล้วก็ที่ตากเองก็จะมีอำเภอสามเงาและบ้านตากนะคะที่ยังคงมีสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อยู่นะคะ ส่วนที่สุโขทัยค่ะก็ยังมีที่อำเภอเมืองนะคะศรีสำโรงสวรรคโลกส่วนพิษณุโลกก็อำเภอเมืองอำเภอพรหมพิรามบางระกำบางกระทุ่มวังทองวัดโบสถ์และนครไทยพระนครศรีอยุธยาก็มีที่อำเภอบางบานบางปะอินพระนครศรีอยุธยาผักไห่เสนาและบางไทรส่วนหนองคายก็มีอำเภอเมืองศรีเชียงใหม่ท่าบ่อแล้วก็โพนพิสัยส่วนอุดรธานีก็อำเภอเมืองนะคะแล้วก็สร้างคอมค่ะ ส่วนชัยภูมิก็อำเภอเมืองคอนสวรรค์และจัตุรัส ทางด้านของมหาสารคามก็จะมีอำเภอเมืองกันทรวิชัยโกสุมพิสัยแล้วก็เชียงยืนนะคะอันนี้เป็นพื้นที่ที่ยังคงมีน้ำท่วมเช่นเดียวกันแล้วก็ยังไม่หมดนะคะอุบลราชธานีค่ะที่อำเภอเมืองนะคะเขมราชโพไซนาตาลโขงเจียมแล้วก็สว่างวีระวงศ์ส่วนปราจีนบุรีพื้นที่ในภาคตะวันออกของเราก็จะมีอำเภอเมืองประจันตคามนาดีกบินบุรีแล้วก็ศรีมหาโพธิ์นะคะที่ยังคงมีสถานการณ์น้ำท่วมอยู่แล้วก็ยังคงต้องมีการเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องว่าพื้นที่ตรงนั้นจะมีฝนมาตกเติมหรือเปล่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะก็ต้องมีการติดตามสถานการณ์แล้วก็รับฟังประกาศจากหน่วยงานราชการอย่างใกล้ชิดแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีเหตุอะไรที่มันเร่งด่วนนะคะก็ติดต่อหน่วยงานในพื้นที่เพื่อให้การช่วยเหลือนะคะอันนี้เป็นสถานการณ์น้ำล่าสุดที่เรามีการสรุปมาให้ได้ฟังได้ทราบกันนะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องของข่าวปลอมนะคะที่มี ข่าวปลอมแพร่สะพัดออกมาในเรื่องของพายุขนาดใหญ่ที่จะมีการมาเข้าไทยแล้วก็ส่งผลให้กรุงเทพเนี่ยน้ำท่วมหนักเหมือนปี 54 ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นข่าวปลอมนะคะแล้วก็อยากให้ประชาชนเนี่ยหยุดแชร์กันได้แล้วเพราะว่าก็มันปลอมค่ะเพราะว่ามันไม่เป็นเรื่องจริงนะคะ ข่าวปลอมที่บอกว่าอย่าแชร์มันมีข่าวมาว่าอีก 5 วันจะเกิดพายุไต้ฝุ่นขนาดใหญ่ที่รุนแรงกว่ายางิจะเคลื่อนตัวเข้าเวียดนามผ่านลาวเข้าไทยแล้วก็จะส่งผลให้กรุงเทพเจอน้ำท่วมหนักกว่าปี 54 ถึง 2 เท่า ทีนี้เนี่ยข่าวนี้มันก็ต้องตรวจสอบแหละว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรเพราะว่ามันทำให้ประชาชน ตกใจนะคะแล้วก็แตกตื่นเลยแหละว่าเอ๊ะพอน้ำมันปี 54 เนี่ยที่มองว่ามันหนักแล้วเนี่ยคราวนี้เนี่ยถ้ามันบอกว่ามันจะท่วมหนักกว่าปี 54 ถึง 2 เท่าเนี่ยก็แสดงว่าเดือดร้อนกันทั่วหน้าแน่นอนก็ต้องมีการไปตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะพอไปตรวจสอบข้อเท็จจริงทีนี้ไปพบว่าไม่มีพายุขนาดใหญ่ที่มันจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยมันจะมีเพียงพายุโซนร้อนนะคะที่ชื่อว่าซีมารอนก่อตัวในมหาสมุทรแปซิฟิกซึ่งก็คาดว่าจะมีการเคลื่อนตัวมาขึ้นฝั่งทางตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่นแล้วก็มีการอ่อนตัวนะคะมีการอ่อนกำลังลงไม่มาถึงประเทศไทยอย่างแน่นอนอันนี้เป็นการเช็คข้อมูลหลายๆด้านรอบด้านแล้วนะคะซึ่งก็พบว่าไอ้ข่าวที่บอกว่าอีก5วันจะเกิดพายุไต้ฝุ่นที่มันเยอะมันใหญ่อะไรแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องจริงก็ประชาชนก็ไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจไปทางด้านของโฆษกที่ดูแลศูนย์ปฏิบัติการให้เฝ้าระวังดินโคลนถล่มน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเองก็บอกยืนยันนะคะว่าคนกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวแน่นอนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยฝนก็เริ่มลดลงน้ำในบางพื้นที่ที่ท่วมก็ลดลงแล้วนะคะในเรื่องของน้ำที่จะท่วมกรุงเทพก็ ค่อนข้างเป็นไปได้ยากนะคะก็ให้วางใจได้ด้วยนะคะก็มีการ ออกข้อมูลมากับโฆษกนะคะที่ดูแลในเรื่องนี้นะคะก็เตือนเลยนะคะว่าข่าวนี้เนี่ยมันเป็นข่าวปลอมให้หยุดแชร์ได้แล้วกับพายุขนาดใหญ่ที่จะเข้าไทยนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามีเรื่องมาให้ติดตามอีกค่ะเดี๋ยวไปพักกันสักครู่ก่อนค่ะ
วันที่ 26 กันยายน 2567 นายพิชัยชุนหวชิระ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ร่วมเป็นประธาน และสักขีพยาน ในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ในโครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ประกันตน ระหว่างสำนักงานประกันสังคม กับธนาคารอาคารสงเคราะห์ โดยมีนายบุญสงค์ทัพชัยยุทธ เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ลงนามบันทึกข้อตกลง ร่วมกับนายกมลภพวีรพละ กรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์ ซึ่งโครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ประกันตน พ.ศ.
2567 นี้เป็นความร่วมมือของกระทรวงแรงงานและกระทรวงการคลังโดยสำนักงานประกันสังคมและธนาคารอาคารสงเคราะห์มีเป้าหมายร่วมกันคือทำให้คนไทยมีบ้านโดยจะช่วยให้ผู้ประกันตนทุกคนทั้งมาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 สำนักงานประกันสังคมจึงดำเนินการผลักดันให้เกิดมาตรการสินเชื่อที่อยู่อาศัยดอกเบี้ยต่ำภายในวงเงินจำนวนไม่เกิน 10,000 ล้านบาทซึ่งคณะกรรมการประกันสังคมได้มีมติเห็นชอบเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 2567 ให้ดำเนินโครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ประกันตน พ.ศ. 2567 สามารถขอสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำร้อยละ 1.59 ต่อปีคงที่เป็นระยะเวลา 5 ปีและในปีที่ 6-8 อัตราดอกเบี้ยร้อยละ MRR -2 ต่อปีและตั้งแต่ปีที่ 9 เป็นต้นไปอัตราดอกเบี้ยร้อยละ MRR -0.5 ต่อปีโดยผู้ประกันตนจะได้รับสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำไม่เกินรายละ 2 ล้านบาท
จากการที่ตัวผมเองได้หารือ กับทางบอร์ดประกันสังคมแล้วก็เลขาประกันสังคมนะครับแล้วก็ไปหารือกับท่านรองนายกว่าในช่วงภาวะวิกฤตอย่างนี้เนี่ย พวกเราจะ ช่วยผู้ประกันตนได้อย่างไรโดยการขอ วงเงินจากบอร์ดประกันสังคมเพื่อมา กระทำการในคราวนี้ก็คือเบื้องต้นเราก็ขอมาได้ 10,000 ล้านบาทถ้าหากว่า 10,000 ล้านบาทสามารถปล่อยได้หมด นะครับถ้าหากว่ามีคนต้องการก็คงจะต้องไปขออนุมัติบอร์ดอีกทีหนึ่งนะครับแต่ยังไงตัวผมเองก็คงจะต้องหารือกับท่านรองนายกที่ดูแลกระทรวงคลัง
ด้านนายบุญส่งทัพชัยยุทธเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมกล่าวว่าสำนักงานประกันสังคมและธนาคารอาคารสงเคราะห์มีเป้าหมายร่วมกันที่จะช่วยเหลือให้ผู้ประกันตนสามารถมีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองโดยสามารถขอสินเชื่อได้3วัตถุประสงค์ได้แก่ 1. เพื่อซื้อที่อยู่อาศัย 2. เพื่อปลูกสร้างที่อยู่อาศัยและ 3. เพื่อซื้อที่ดินพร้อมปลูกสร้างที่อยู่อาศัยแต่ไม่สามารถขอสินเชื่อเพื่อรีไฟแนนซ์ได้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ทั้ง 12 แห่งสำนักงานประกันสังคมจังหวัดและสาขาที่ท่านสะดวกหรือโทรที่สายด่วน 1506 ติดต่อสอบถามได้ตลอด 24 ชั่วโมง
พี่ครับพี่ครับพาผมไปเช็คผลโอเน็ตหน่อยนะพี่ด่วนเลย
แท็กซี่ ส่งฉันไปเช็คเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดหน่อยสิ
ผมก็รีบไปเช็คเครดิตบูโรไปส่งผมหน่อย
หนุ่มช่วยพาลุงไปเช็คยอดเงินสมทบชราภาพหน่อย
เอางี้ ไปพร้อมกันหมดนี่แหละ ฮะ ไปด้วยทางรัฐ ทางรัฐ ทางรัฐ
ทางรัฐแอปพลิเคชันใหม่ที่จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นติดต่อหน่วยงานรัฐสะดวกปลอดภัย เชื่อมโยงบริการของภาครัฐ เร็วง่ายครบจบทุกเรื่องรัฐ ทางรัฐถึงรัฐช่องทางเดียวง่ายจบครบทุกช่วงวัย โหลดเลย
ร่วมพัฒนาโดยสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชน
ถ้าเป็นผม คุณจะเลือกอะไร ระหว่างถูกต้องและถูกใจ โอกาสบางอย่างอาจต้องแลกมาด้วยคำฝังใจตัวใหญ่ๆ คนไร้จิตสำนึก แต่ไม่ใช่แค่ผมหรอกที่ต้องตัดสินใจอะไรแบบนี้ จากเรื่องเล็กๆ บานปลายสู่เรื่องใหญ่ๆ ที่นับวันยิ่งลุกลาม ทวีคูณความเสียหายออกไปเรื่อยๆ
เกิดเหตุสะพานข้ามแยกทรุดตัว
ไปจับนางสาวสวยเนี่ยคาโต๊ะทำงานถูกกล่าวหาว่าเรียกรับสินบน
เปลี่ยนประเทศไทยสดใสกว่าเดิมด้วยความกล้า กล้าที่จะไม่เพิกเฉยต่อความไม่สุจริต กล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง กล้าที่จะร่วมมือร่วมใจต่อต้านการทุจริตในทุกรูปแบบ แม้เราเพียงคนเดียวจะไม่สามารถเปลี่ยนโลกได้ แต่จงเชื่อมั่นว่าเมื่อเราทุกคนช่วยกัน คือพลังสำคัญให้โลกเปลี่ยนแปลง ร่วมเป็นส่วนหนึ่งพาประเทศไทยก้าวสู่สังคมแห่งความสุขที่ยั่งยืน
คุณผู้ชมคะกลับมาในช่วงนี้มีเรื่องมาคุยข่าวให้ฟังกันอีกเช่นเคยนะคะแต่ว่าเป็นในเรื่องของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะซึ่งตอนนี้ทางกระทรวงเองมีการ หนุนนะคะกระทรวงอุตสาหกรรมหนุนชาวไร่อ้อยในเรื่องของการตัดสดเพื่อวางแนวทางในการเพิ่มรายได้ในเรื่องของอ้อยน้ำตาลทรายไทยด้วยนะคะโดยก่อนหน้านี้ก็มีการรณรงค์เหมือนกันในเรื่องของการตัดอ้อยสดเพื่อลดค่า PM 2.5 หรือว่าฝุ่นควันที่เกิดจากการเผาใบอ้อยโดยมีการเพิ่มเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยด้วยนะคะในอัตราเป็นไร่นะคะเพิ่มเติมเข้าไปเพื่อให้ ชาวไร่อ้อยเนี่ยมีการหันมาตัดอ้อยสดกันมากขึ้นแต่ว่าครั้งนี้ค่ะกระทรวงอุตสาหกรรมเขามีการเข้ามาหนุนเรื่องนี้นะคะเพื่อวางแนวทางในการเพิ่มรายได้นะคะจะเป็นอย่างไรบ้างกระทรวงอุตสาหกรรมเขามีการวางแนวทางในเรื่องของการบริหารจัดการ2แนวทางด้วยกันนะคะในอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายเพื่อเป็นการสนับสนุนเกษตรกรชาวไร่อ้อยให้มีการตัด อ้อยสดนะคะในส่วนของอ้อยสดคุณภาพดีเพื่อลดฝุ่น PM 2.5 ในปีการผลิต 2566/2567 นอกจากนี้ก็เพื่อให้เกิดรายได้ในระบบอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายเพิ่มมากขึ้นซึ่ง2เรื่องนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตรวมไปถึงเป็นการสนับสนุนเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่มีการทำอ้อยนะคะมีการปลูกอ้อยนะคะนอกจากนี้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตก็จึงทำในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตน้ำตาลทรายเกษตรกรก็จะต้องมีการผลิตอ้อยสดคุณภาพดีส่งให้โรงงานน้ำตาล โรงงานก็จะต้องมีการปรับปรุงประสิทธิภาพให้มันได้ปริมาณตามมาตรฐานด้วย นอกจากนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเองก็ได้มีการสั่งการในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายให้มีการหารือนะคะกับโรงงานน้ำตาลทรายซึ่งเป็นผู้ผลิตน้ำตาลเนี่ย ให้มีการกำหนดหลักเกณฑ์เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตของโรงงานว่าจะมีแนวทางอย่างไรจะมีหลักเกณฑ์อย่างไรในส่วนของโรงงานน้ำตาลเพื่อที่จะ ให้การผลิต น้ำตาลทรายมันมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นแล้วก็ชาวไร่อ้อยได้เงินเพิ่มขึ้นจากการส่งอ้อยสดเข้าไปในโรงงาน นอกจากนี้การสนับสนุนเงินช่วยเหลือค่ะก็จะมีการสนับสนุนเงินช่วยเหลือเพื่อที่จะเป็นการลดต้นทุนการตัดอ้อยสดคุณภาพดีโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมก็มีการสั่งการสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการรับซื้อไฟฟ้าจากโรงงานที่ผลิตไฟฟ้าจากใบและยอดอ้อยเพื่อให้เกษตรกรลดการเผาอ้อยนะคะนอกจากจะลดการเผาอ้อยเพื่อตัดเป็นอ้อยสดแล้วจะช่วยลดฝุ่นได้แล้วคราวนี้ก็ช่วยเพิ่มรายได้สร้างรายได้อีกเหมือนกันอันนี้ก็เป็น2มาตรการนะคะที่กระทรวงอุตสาหกรรมเขามีการทำขึ้นมาเพื่อที่จะไปหนุนผลักดันชาวไร่อ้อยตรงนี้ให้มีการตัดอ้อยสดอย่างที่สระแก้วใกล้ๆของเรานี้ก็มีการปลูกอ้อยเยอะนะคะหลายพื้นที่เองก็มีการตัดอ้อยสดหลายพื้นที่มีการแปรรูปผลิตภัณฑ์นะคะจากใบอ้อยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางเหมือนกันนะคะในการเพิ่มมูลค่าจากอ้อยตรงนี้นะคะ ไปดูเรื่องต่อไปค่ะทางด้านของ DE นะคะมีการจับมือกับสกส.เดินหน้ายกระดับความสามารถทางการแข่งขันด้านดิจิทัลของไทยนะคะโดยมีการตั้งเป้าด้วยว่าจะมีการติดอันดับ1ใน 30 ของโลกนะคะ เรื่องนี้ค่ะทาง DE นะคะมีการลงนาม MOU กับสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาในการประสานความร่วมมือทางวิชาการการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้แล้วก็ทรัพยากรต่างๆรวมไปถึงการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรของประเทศเพื่อที่จะร่วมกันขับเคลื่อนความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยเป็นการยกระดับในเรื่องของการจัดอันดับขีดความสามารถในการแข่งขันด้านดิจิทัลนะคะอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่ามีการตั้งเป้าไว้ ในส่วนของการติดอันดับนะคะ1ใน 30 อันดับของโลกในปี 2569 โดยปี 66 ก็คือปีที่ผ่านมานี้เนี่ยไทยอยู่อันดับที่ 35 ก็คาดว่าการพัฒนาตรงนี้ความร่วมมือในครั้งนี้ก็จะทำให้ ขึ้นมานะคะอยู่ในอันดับที่ 1-30 เนี่ยไม่ได้อยู่อันดับเดิมที่ 35 แล้วนะคะก็ถือว่าเป็นความร่วมมือกันในการที่จะจับมือกันยกระดับความสามารถในเรื่องของดิจิทัลของไทยตรงนี้นะคะนี่ก็เป็นความร่วมมือกัน ที่จะสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ไทยมีความน่าเชื่อถือ มีความน่าเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้นในสายตาชาวต่างชาติด้วยนะคะ และวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับคนคุยข่าวค่ะ ดิฉันพร้อมทั้งทีมงานจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ และกลับมาพบกันได้ใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ